แห่คอมเมนต์เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ผอมแล้วเหมือนคนละคน สวยแบบนี้จะเป็นนางเอกได้ยัง ช็อกรูปล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ผอมแล้วสวยมาก เหมือนคนละคน สวยวันสวยคืนจริงๆค่ะสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน ทั้งทางทีวีและทางโซเชียล แถมเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตแทบทุกวัน เรียกว่านอกจากจะสวยแล้วยังเก่ง และรวยมากอีกด้วยค่ะ และหลังจากที่จะเห็นว่าเธอนั้นหันมาออกกำลังกาย และดูแลรูปร่างหลังคลอดอีกครั้ง ล่าสุดได้โพสต์ภาพลงเฟซบุ๊กเผยความสวยของตัวเองก่อนขึ้นเวทีคอนเสิร์ต ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับเห็นแล้วอดใจไม่ไหว แห่เข้ามาชมกันสนั่นทั้งบอกว่าอัยยา พร้อมสวยแล้ว สวยมาก จึงแบบฉ่ำมากแม่ สวยผอมมากค่ะ สวยน่ารักหุ่นเพียวมากจ้า ตัวเล็กมากๆ สวยมากค่ะ ผอมลงแล้วหุ่นดีมากๆเลย แม่เจนนี่คนสวยเป็นต้น